สวัสดีค่ะเพื่อนๆสหธรรมิกผู้ชอบรับฟังธรรมนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่อง การทำบุญน้อยนิดก็ไปสวรรค์ได้นะคะ ถ้าเราทำบุญหนักสักใหญ่เราก็ไปสวรรค์นานอยู่นานนะคะ ไม่เคยได้ทุกขติเลย จนถึงขั้นมาเจอพุทธเจ้าพระองค์ใหม่ แล้วก็ได้นิพพาน ได้อรหันต์เลยอย่างเงี้ย ไม่ค่อยเจอทุกขติ วินิบาตนะคะ หรือไม่ได้เจอความทุกข์ที่ ทรมานทรกรรมนะคะ เหมือนพระเถระ พระอรหันต์หลายๆรูปที่ดิฉันกล่าวถึงบุพกรรมของพระองค์มานะคะ ดังนั้นแหละ แต่ถ้าเราทำบุญน้อยนิด เราก็ไปขึ้นสวรรค์ได้ไหม ได้นะคะ แต่เราก็ คือได้สมบัติน้อย ได้เกิดเป็นนางอัปสรอยู่ในชั้นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อย่างนี้ก็ได้ ก็เหมือนเกิดมาเป็นมนุษย์น่ะ ก็มีศักดาน้อย มีสมบัติน้อยเหมือนกัน เพราะว่าในเทวดามันก็เหมือนมนุษย์เนี่ยค่ะ มีคนที่โภคะน้อย วิมานก็ไม่มีเครื่องประดับ แล้วก็บางคนก็ไม่มี บาท บริจาอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เทวดาบางองค์ก็เป็นเทวดาที่มีโภคะมากนะคะ มียศทิพย์อธิปไตยทิพย์ มีวรรณะทิพย์ที่ผ่องใสที่ประเสริฐ กว่าเทวดาคนอื่นอย่างเงี้ยก็มีนะคะ เหมือนที่พระ ดิฉันจะพูดเรื่องน้องที่โดนเจ้านายจ้างตีนะคะ น้องคนที่โดนนายจ้างตีจนหูบิดจนปากแตกจน มือหักเนี่ยนะคะ ดิฉันพูดเรื่องบาปกรรมไปว่าผู้ทำอย่างไรจะได้รับผลของกรรมด้วยอาการนั้นๆ ใช่ ทุกคนอาจจะคิดว่าน้องเขาก็มีกรรมมีบาป ถึงได้ทำอย่างนี้เหมือนที่ดิฉันพูดถึงพระนาง อัมพปาลีที่มีบุพกรรมส่งผลจนชาติสุดท้ายให้เป็นนางคณิกา หรือว่าพระนางโรหินีนะคะ ที่มาเป็น โรคตุ่มพุพองนะคะ อย่างเงี้ยดิฉันก็ยกตัวอย่างมาแล้วใช่ไหมนะคะ บาปกรรมมันส่งผลมันไม่สิ้นสุด มันก็มาส่งผลในชาติ ที่เกิดเป็นมนุษย์ในชาติอย่างเงี้ยอาจจะเกิดอยู่เป็น400 500เป็นหมื่นชาติ แล้วพอดีชาติเนี้ยน้องเขาก็มาได้รับวิบากของกรรมที่เขาเคยทำแบบนั้น แต่ตามที่ดิฉัน กล่าวถึงเปรต สัตว์นรกสี่ตนที่จะ พูด เป็น ภาษาเป็นประโยคแต่พูดไม่ได้ พูดได้แค่คำเดียวก็จมลงก้นโลหะกุมพีนรกอย่างเงี้ยนะคะ จะพูดว่าทุสะนะโสเงี้ยก็จะพูดกันคนละประโยคแต่พูดไม่ได้พูดได้คำเดียวเพราะมัน นรกมันเดือดพล่านขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ 30,000 ปีเหมือน หม้อเดือดพอเดือดพล่านขึ้นมามันก็จมลงก็พูดไม่จบประโยคก็ได้พูดแค่คำเดียวอย่างเงี้ย สัตว์นรกบางคน ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะเห็นบาปกรรมตนและเมื่อไปนรกนั่นแหละคุณก็รู้ว่าคุณทำบาปอะไรไว้ นะคะเป็นเทวดาเหมือนกันคุณทำทานอะไรไว้คุณจึงเป็นเทวดานะคะ คุณก็จะรึกถึงกรรมของคุณได้คุณก็จะรู้กรรมคุณได้นะคะ เมื่อระลึกถึงกรรมคนแล้วก็บางสัตว์นรกบางตนก็จะตั้งจิต เหมือนที่นางอัมพปาลีตั้งจิตก่อนตายว่าจะไม่ขอเกิดในครรภ์อย่างเงี้ยนะคะ เขาก็ตั้งจิตอย่างสัตว์นรกตัวนั้นก็ตั้งจิตตอนนี้ก็ยังไม่พ้นนรก ว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ในที่ใดๆ นะคะก็จะ ทำบุญทำกุศลนะคะจะตั้งตนอยู่ในบุญกุศลและจะเชื่อฟังบัณฑิตนะคะจะ เสาะแสบแสวงหาอะไรคือกุศลอะไรคืออกุศลอย่างเงี้ยนะคะ เหมือนกันอย่างน้องเขาน่ะเขาก็ตั้งจิตไว้ดี คือเขาไม่มีความโกรธ นายจ้างเลยที่ตีเขานะคะไม่มีความโกรธไม่พยาบาทแล้วก็หวังดีกับนายจ้างว่าไม่อยากให้ติดคุกนะคะ แล้วก็มีแต่ความกตัญญูความกตัญญูนี่พระศาสดาตรัสว่าหาได้ยากในโลกมากนะคะแล้วน้องเขาเป็นคนซื่อบริสุทธิ์ด้วยนะคะ เขาตั้งจิตไว้นะคะเขาไม่รู้หรอกเขารู้ไม่ได้แต่เมื่อเขาตั้งจิตไว้เขามาเป็นอย่างนี้เขาจึงเป็นผู้ไม่มีความโกรธ ไม่มีความพยาบาทนะคะคนแบบนี้จะไปสวรรค์ ถึงเกิดมาในสกุลต่ำก็เถอะแต่จิตเขาดีการที่จะไปนรกหรือไปสวรรค์อยู่ที่จิตเหมือนเรื่องพระนางมัลลิกาทำบุญมาเยอะมากนะคะตื่นเช้าขึ้นมาต้องจัดแจงทานว่าจะถวายพระพุทธเจ้าอะไรจะถวายพระอรหันต์อะไรนะคะแต่ใส่ร้ายสามีครั้งเดียวแล้วก็มีจิตหมกมุ่นอยู่แต่ในบาปกรรมนั้นไม่สามารถที่จะ ระลึกถึงบุญที่ตัวเองเพราะว่ากลัวไงเพราะไม่ได้เป็นอริยะใช่ไหมก็กลัว ว่าตัวเองได้ทำผิดก็คือละอายก็คิดถึงแต่บาปก็เลยไปลงนรกอยู่7 วันนะคะบาปน้อย ก็จากนั้นก็ไปขึ้นสวรรค์ชั้นดุสิตแล้วก็จะได้บันเทิงในสวรรค์เพราะถวายแต่ทานแก่พระพุทธเจ้าแล้วก็ถวายทานแต่พระอรหันต์จนสิ้นชีวิต แล้วก็ถวายทานแก่คนอนาถาแก่คนขอทานนะคะการถวายทานแบบนี้ที่ให้แต่พระอรหันต์พระพุทธเจ้าแล้วก็ ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านางก็ถวายทานเหมือนเดิม เพราะนางเป็นคนชอบทำทานนะคะแต่เป็นนางเป็นคนมักโกรธไงนางเลยเกิดมาไม่สวยนะคะ แต่นางมีปัญญามากเนี่ยนางก็จะไปเกิดสวรรค์นานมากจนกว่าจะเจอพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่แล้วก็จะได้สำเร็จ อาจจะได้สำเร็จอรหันต์หรืออาจจะได้ไม่สำเร็จก็เพราะเกิดมาหลายชาติเหมือนพระนาง อัมปพาลีก็เกิดหลาย กัปกว่าจะมาเจอพระพุทธเจ้าของเราก็จะมาสำเร็จในสมัยพระพุทธเจ้าของเรานะคะ อย่างนี้ค่ะ เขาจะไปดีนานมากเลยน้องคนนี้นะคะเพราะเขาไม่มีจิตพยาบาทเลยนะคะจะตีจนมือหักมืองอก็ไม่มีจิตให้ไม่มีความโกรธด้วย นี่แหละพระศาสดาตรัสกับพระโมคคัลลานะนะคะ พระโมคคัลลานะนี่ชอบไป ท่องเที่ยวสวรรค์ ก็จะไปถามนางฟ้านะคะว่าวิมานนี้ท่านได้แต่ใดมาท่านมาเกิดในที่นี่เนี่ยวิมานตรงนี้ทรัพย์สมบัติตรงนี้ท่านทำสิ่งใดไว้นะคะ นางเทพธิดาบางองค์ก็จะเขินอายเพราะว่าสมบัติตัวเองน้อยนะคะก็จะไม่อยากจะบอกพระเถระพระเถระก็บอกให้บอกเถิดนะคะ นางก็บอกได้ถวายผลมะพร้าวบ้างได้ถวายผลมะม่วงได้ถวายผลสะเดาบ้างได้ถวาย เง่าบัวหนึ่งกำมือบ้างอะไรแก่ภิกษุสงฆ์ เหมือนที่พระตถาคตของเราถวายผ้าเก่าแก่ พระ เถระสาวกของพุทธเจ้า สุรภีหรือเปล่านี่แหละที่ได้อธิษฐานว่าขอให้ได้เกิดเป็นพระพุทธเจ้านะคะ ถวายผ้าเก่านะคะ แต่ถวายด้วยความเลื่อมใสศรัทธานะคะท่านโมคคัลลานะเนี่ยถามพระเทพธิดาพระองค์หนึ่งว่า น้องนางได้สมบัตินี้จากด้วยบุญใดหนอ นางก็ไม่อยากจะพูดนะเพราะนางก็แบบอายอ่ะพระเถระเลยให้พูดนางก็เลยพูดว่า บุญน่ะนางไม่เคยทำเลย จนมาถึง สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะนะคะ นางเกิดเป็นทาสีของหญิงในเรือนทาสีผู้หญิงในเรือนของเจ้านายนะคะแล้วก็ถูกเจ้านายทุบตีนะคะทุบตีเหมือนน้องคนที่ถูกทุบตีที่เลี้ยงหมานี่แหละนะคะ ถูกทุบตีอย่างไรนะคะนางก็ ตั้งจิตอธิษฐานว่านางจะไม่ทำความโกรธให้ปรากฏนะคะ ด้วยผลบุญนั้นที่ทำนิดหน่อยนี่แหละที่ตั้งจิตไม่มีความโกรธนี่แหละนะคะจากที่ไม่เคยทำบุญเลยนะคะ นางก็ได้เกิดในสวรรค์ได้ พระโมคคัลลานะก็เที่ยวถามนางฟ้าอยู่นะคะก็ รู้แล้วก็ หลายๆองค์ก็ใครส่งข้อความมาวะ เดี๋ยวก่อนนะ นะคะแล้วทีเนี้ยก็เสด็จลงก็ ลงมาจากดาวดึงส์ก็มาเฝ้าพระศาสดานะคะ ก็ถามพระศาสดาว่าเพราะพระศาสดานี่รู้กรรมของสัตว์รู้ว่ากรรมอะไรที่ทำแล้วจะได้อัตภาพยังไงจะไปส่งผลยังไงพระศาสดารู้หมดนะคะ ก็เลยมาถามพระศาสดา พระศาสดาเลยตรัสว่า ถามว่า เป็นไปได้หรือที่ ทำทานนิดหน่อยเช่นถวาย ลูกมะพร้าว ลูกหนึ่งหรือว่าถวายเง่ามันอันหนึ่งเง่าหนึ่งหรือว่าถวาย อะไร นิดนิดหน่อยหน่อยเนี่ยได้สามารถไปเกิดในสวรรค์ได้พระตถาคตตรัสว่าได้เป็นไปได้ทำสามอย่างที่สามารถทำให้ไปเกิดในสวรรค์ก็คือการนี่แหละ การให้ทาน แล้วก็ การไม่โกหกนะคะ การไม่โกหกการให้ทาน แล้วก็ให้ทานนิดหน่อยแล้วก็การ ไม่ถือโกรธนะคะ นี่แหละ ดังนั้นคนที่ถือคำสัตย์เนี่ยนะคะนะแล้วก็คนไม่โกรธเนี่ยนะคะ ไปสามารถไปสวรรค์ได้นะคะขอให้คุณกล่าวแต่คำจริงคำสัตย์ก็คือ ไม่มีมิจฉาวาจานั่นเอง เพราะว่าคำโกหกหรือว่า มิจฉาวาจาการพูดเท็จมุสาวาทเนี่ยนะคะ มันก็เป็นคำชั่วหยาบด้วยเป็นพรุสวาจาด้วยเพราะมันเป็นคำไม่จริง นะคะเป็นคำปิสุณวาจาด้วยคือคำส่อเสียดด้วยแล้วก็เป็นคำ เพ้อเจ้อด้วยนะคะมุสาวาทเนี่ยคือคำไม่จริงนะคะ แต่ถ้าเรารักษาสัมมาวาจาสี่คือมีคำสัตย์พูดแต่คำจริง ไม่ใช่คำเพ้อเจ้อไม่ใช่คำหยาบไม่ใช่คำส่อเสียด นี่นะคะเราก็ไปสวรรค์ได้นะคะ ดังนั้นคนบางคนเนี่ยทำผิด นิดหน่อยก็ปกปิด เพราะเหตุแห่งอัตตาและหนังหน้าเพราะเหตุแห่งตัวกูของกู นะคะทำผิดนิดหน่อยไม่กล้าสารภาพความจริงเก็บงำความโกหกอย่างเงี้ยไว้ตลอดชีวิตอย่างเงี้ยก็ไม่ดีนะคะนั่นเป็นเหตุให้คุณไปนรก นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะไปก่อนแค่นี้ไปอ่านข้อความ นะคะคลิปนี้เอาไว้แค่นี้มีแค่นี้นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้มีแค่นี้เดี๋ยว จะออกมาใหม่มาพูดถึงการทำบุญนิดหน่อยก็มี เรื่องนั่นแหละวิทยาธรที่ว่า เป็นลูกเศรษฐีแล้วโจรไปเป็นโจรเพราะว่าผลาญสมบัติพ่อแม่หมดนะก็ทำบุญนิดหน่อยกับพระโมคคัลลานะ นะคะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะดังนั้นความเป็นผู้ไม่โกรธ นะคะหรือถูกทุบตีอยู่เนี่ย เราอย่าเอามาพูดตรงนี้เพราะว่าเห็นน้องคนนี้นะคะในข่าวนะคะที่ถูกทุบตีอยู่แล้ว เราสรรเสริญจิตใจเขามากเลยอะ เรานะคะเป็นผู้ปฏิบัติธรรมยังทำไม่ได้เท่าเขาเลยอะค่ะ นะคะเขาเป็นผู้น่าสรรเสริญมากแล้วก็ คติต่อไปของเขาเขาได้เป็นเทพบุตรแน่ค่ะแล้วก็จะมีรูปงามด้วย นะคะ แล้วเขายังรักษาอยู่ตรงนี้มันก็จะเป็นอนุสัยเขาไงทีเนี้ย เมื่อเป็นอนุสัยเขาแล้วนะคะเขาก็จะไปแต่ทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมเลยนะคะคนแบบนี้เดี๋ยว สักวันก็ อาจจะได้เจอธรรมที่เทวดาบริษัทแสดงธรรมในเทวดาบริษัทด้วยกันนะคะ เทวดาผู้เกิดก่อนมา ถามเทวดาผู้เกิดหลังทำอย่างนี้ท่านได้ฟังมาไหมธรรมะแบบนี้ ท่านเคยได้ฟังได้ยินมาไหม ก็อาจจะได้รับฟังธรรมก็อาจจะเป็นอริยบุคคลได้ เพราะ สัตว์นรกเนี่ยเวลาเขาจะเกิดมาจุตินะคะเขาก็จะอธิษฐานว่าแม้แต่ยมทูตยมบาลพญายม ก็อธิษฐานว่าขอให้ได้รับฟังธรรมของพระพุทธเจ้า ขอให้ได้ยินได้ฟังธรรมของบัณฑิตนะคะ เหมือนที่เปรตสี่ตนหรือว่าสัตว์นรกสี่ตนได้พูดไว้ว่า เราจะเชื่อคำยาจก ก็คือ คนที่ประพฤติธรรมเป็นผู้ปฏิบัติพรหมจรรย์นะคะ ก็คือพวกสาวกพุทธเจ้าที่ถือกะลาขอทานนะคะ คนก็จะมองว่าเป็นยาจกแต่นั่นหมายถึงบัณฑิตนะคะ เพราะเป็นบัณฑิตที่บวชแล้วก็เพื่อละแล้วก็ได้ไปถือกะลาคือบาตรอุ้มบาตรไปบิณฑบาตภิกษาจารย์อย่างนี้นะคะ เราจะฟังคำยาจกก็คือจะตั้งอยู่ในศีลในธรรมแล้วก็จะฟังธรรมนะคะ เนี่ยเขาอธิษฐานไว้แล้วน้องคนนี้ก็คงจะได้ฟังธรรมสักที่ที่ไหน ที่หนึ่งแล้วก็อาจจะบรรลุธรรมได้มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยค่ะเพราะเขาอธิษฐานเขาตั้งจิตไว้ นะคะ เราเนี่ยยังสรรเสริญแบบ สรรเสริญเขามากและปลื้มปิติใจในบุญของเขาที่เขากระทำไว้ที่เขาจะต่อไป ไม่ต้องให้พระพุทธเจ้าพยากรณ์ก็ธรรมของพระเจ้านี่แหละพยากรณ์ไว้แล้วธรรมคือพระศาสดา นะคะว่าคนที่มีจิตใจอย่างนี้มีแต่จะไปทางเจริญ ไม่ไปทางเสื่อมเลย ชาตินี้ใช้กรรมแล้วเนี่ยสิ้นกรรมแล้วกรรมตรงนี้ไม่ใช่ กรรมอื่นนะกรรมอื่นก็ยังมีอยู่กรรมตรงนี้มันสิ้นแล้วนะคะ เนี่ยเขาถึงมารับกรรมอย่างนี้นะคะ นะมันสิ้นแล้วนะคะช่วยออกมาแล้วแล้วก็ ถ้าเขาทำกาลาเขาจะไปดีไปเป็นเทพบุตรที่หล่อเมื่อมาเกิดมนุษย์เป็นที่ใดๆเขาก็จะเป็นคนหล่อ คนที่มีรูปงามมากนะคะเพราะเขาไม่มีความโกรธเลย ไม่มีพยาบาทเลยแถมกตัญญูด้วยคนแบบนี้หายากมากในโลกนะคะน้องคนนี้แหละน้อง คนที่ถูกตีที่เลี้ยงหมา30กว่าตัวนี่แหละให้เจ๊คนเนี้ยเจ๊โหดเนี่ยนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ